สวัสดีครับ วันนี้ร้านเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ก็จะมาแกะซองนะครับ ไม่ได้ unbox นะฮะแกะซองไม่แกะกล่องนะครับ วันนี้เรามาแกะอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้แกะพร้อมๆกันเลยแกะซองนะครับ แกะซองแกะดูซิเป็นอะไร นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ โอ้ชิ้นแค่นี้เองครับ มีชิ้นแค่นี้คืออะไรเลยนะครับ มาแล้วนะครับ แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ จะเป็นชั้นวางโน้ตบุ๊กนะครับ ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมนะฮะ Import China Import นะครับ จาก นะครับที่วางชั้นวางโน้ตบุ๊กก็แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เป็นแบบนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับเขาเรียกว่าชั้นวางเดี๋ยวไปดูดิเป็นยังไงทำยังไงกัน กางออกมานะครับ กางออกมานะฮะแล้วก็ยกระดับได้นะครับ กางออกมาแล้วยกระดับได้แล้วก็ล็อกยังไงล่ะครับคราวนี้ เดี๋ยวก็จะมีขาล็อกนะฮะโอเคนี่ก็มีขาล็อกระดับ แบบนี้นะครับ เห็นนะครับในกล้องเห็นนะครับเอามาใกล้ๆเลย ยกระดับคือ เป็น วิธีการบำรุงดูแลรักษาโน้ตบุ๊กไม่ให้มันร้อนนะครับ เป็นการยกระดับขึ้นมา อาจจะเป็นเหล็กประมาณนี้นะครับอลูมิเนียม พับเก็บได้นะครับ เวลาเราไปไหนต่อไหนเราก็จะเอาแบบนี้ไปวางแล้วก็พับเก็บได้ แล้วมันไม่กว้างมากนะครับ ก็กว้างประมาณ ไม่ถึงคืบดีนะครับสำหรับวางโน้ตบุ๊ก นะครับ ก็แข็งแรงนะครับ เป็นชั้นวางโน้ตบุ๊กเขาบอกว่าเป็นอลูมิเนียมไม่รู้จริงหรือเปล่า มันเหมือนพ่นสีอ่ะ unbox ออกมาแล้วนะครับ สำหรับ ไม่ให้เครื่องโน้ตบุ๊คร้อนนะครับมาลองวางกันเลยนะครับ ชับ นะฮะ เอาในโตมาลองวางซิ นะครับนี่ ชั้นวางโน้ตบุ๊กนะครับ แบบเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีระดับสูงประมาณนี้นะครับ เพื่อให้อากาศ flow ด้านล่างนะครับ ถ่ายเทนะครับ ไม่ร้อน ทำให้เครื่องไม่ร้อนแล้วก็จริงๆอาจจะไม่ต้องเป่าถึงกระเป๋าพัดลมก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นพัดลมนะเป็นขาวางแบบนี้ก็ช่วยได้เยอะ นะฮะจริงๆแล้วผมจะมีขาวางที่เป็นท่อ PVC นะครับ แต่ว่ามันก็ อาจจะไม่เหมาะสมกับเครื่องซะหน่อยนะฮะก็จะไม่หรูพอนะฮะอันนี้ก็ดูแบบว่าดูหรูนะครับ ดูแพงนะฮะ พับเก็บได้ปึ๊บแบบนี้ขาเก็บ ปึ๊บ เก็บไปด้านหน้านะฮะอย่างนี้ปึ๊บ แบบนี้ เก็บแบบนี้นะครับ มันเหมือน เขาเรียกอะไรนะ สกีที่เขาแบบว่าสกีหิมะนะครับมันเหมือนคล้ายๆกันเลยไม่รู้เขาได้คอนเซปต์ไอเดียมาจากนั้นหรือเปล่า ปรับระดับความสูงได้ทั้งหมด6ระดับนะครับ6ระดับนะ นี่ต่ำสุดนะครับประมาณนี้ วางที่ ก็โอเคนะครับ6ระดับ ก็กิ๊บเก๋ไปอีกแบบนะครับ โอเค ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยใครสนใจก็ สั่งจากทางร้านได้นะครับจากร้านเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับเราก็เดี๋ยวนี่คือเรา pre-order มาทดสอบแล้วก็มาลองดูก่อนครับว่า สวยไหมนะครับว่าดีไหมนะครับเป็นสแตนเลสแบบไหนนะฮะแล้วก็ พับเก็บง่ายอะไรยังไงนะครับก็มีซองมาให้นะครับนอกจากจะมีแล้วก็จะมีซองมาให้นะครับ แล้วก็ง้างขึ้น พับเก็บ แล้วก็ใส่ซอง ใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กไปได้ทุกที่เวลานะครับไม่ต้องมันก็ไม่เกะกะมีแค่นี้เองนะครับก็มีน้ำหนักพอสมควรนิดนึงนะครับเป็นอาวุธได้นะครับ โอเคใครสนใจก็ สอบถามมาทาง เดี๋ยววางลิงก์เพจร้านไว้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งนะครับ Subscribe ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ